ตอนนี้คุณอยู่ที่เขาเขียว คุณกำลังจะมาหา ตัวอะไรนะ เรามาที่เขาเขียวเราจะไปหาหมูเด้ง ตอนนี้มันไม่เด้งอะเราเดินไปกัน
เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเขายังเด้งอยู่หรือเปล่า
เลยเหรอ น่าจะไม่นะเพราะ โหหนักแบบ จะ100 โลแล้วมั้งนี่ไง รูปหมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้งอยู่ตรงไฟนั้น โอ้ห้องน้ำสร้างใหม่ด้วย เรามา โอ้นี่ไง อันนี้ เมีแคท เมื่อกี้เมีแคทกำลังจะมามันจะหนีอ่ะนะ
อืม น่ารักจุง
เรากำลังจะไปข้างล่างก็คือเกาะลีเมอร์นั่นเอง มันก็จะลึกหน่อย ทุกทีกล้าเดินก่อน ครั้งนั้นคือ รถหมด ก็เลยเดินไปเองเลย
เอามือข้างขวาถือมือข้างซ้ายลูบเขาไหม
รูปหลังได้ ใช่ไหมเหมือนมาดากัสการ์ไหมเขามาอีกแล้วเขากำลังมา อ๋อไม่ วาย เขา
นี่ค่ะนี่น้องมากินอาหาร
โอ้โห ฮอตฮิตเลย น้องอคินจะโหนแทนลีเมอร์แล้วใช่ไหม เขาเป็นสายพันธุ์เหมือนพวกแบบ meerkat หรือลิงลมหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะอุ้ยมีลูกเกาะอยู่ อืม
อุ้ยนี่ลูกต่ออุ้ยลูกต่อ
นี่อคิน baby ที่กำลังโตแล้วหน่อยนึง
เบบีอยู่ในท้องเขามีเบบีเกาะ
อ่ะอ่ะ
กินนมแม่อยู่ เอ้ยน่ารัก
เอ้ยคิน baby กินนมอ่ะ ขึ้นขึ้นมาลูกขึ้น
หรือมีลูกก็เลยขึ้นไม่ได้
ไม่จับหน้าจับหลังใช่ไหมลูก
เขาให้จับหลังลูกใช่ไหมคะ ลูบหลังได้อย่างเดียวลูก
baby กินนมอุ้ยขนนุ่มนะเนาะ
ขนนุ่ม
ขนเหมือน dog เลย
โอ้ยป้าถ่ายด้านเดียว
แล้ว
กินแล้วพักบ้างไหมคะหรือว่ากินได้ทั้งวัน
กินเขาว่า เมื่อเช้าทัวร์เยอะ
อ๋อเลยอิ่มหน่อย
เอางี้ เลี้ยงลูกนะก็เลยกินขยันกิน
โอเค
มองกล้องมองกล้อง
มองกล้องครับคินมองกล้องครับโอเค นี่น่ารักจัง
อุ้ยอายุถึง25-30 ปีเลยนะ
โอ้นานกว่าแมวหมาอีก
เรียกเขายังไงคะ
อาคินดู baby baby
อ๋อ แต่ไม่ต้องเหมือนแมวที่นี่
ใช่ครับนี่คือ
โอ้ยดูกระโดดใหญ่เลย
อันนี้เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มหย่านมใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ยังไม่หย่าดีครับ
อ๋อ
เขาก็จะกินเริ่มกินกล้วยมั่งเป็นบางนี่ เขาก็จะออกเล่น ออกเล่นอะไรเงี้ย
น่ารักจัง
น่าเลี้ยง พอมือกดแล้วไม่ให้
ไม่ให้
อ๋อหรือจะหากล้วย
คินคินไหม อ่ะยืนนิ่ง ๆ ให้เขาเกาะนะ
ยังไม่เคย
ร้อน ลูกตัวลูกตัว
ยังไม่เคย
โอเค หมดเวลาแล้วไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
อ่า
เขาคุ้นเขาเด็กอยู่ ครับโอเค แม้กับมือถอด
มันคืออะไร
อ๋อไม่สีชมพูหรอ
เขาจะเดินมาเกี่ยวคออาคิน
ไม่สีชมพูหรอ ในระยะ5 เมตร ปล่อยมือ คินดูตูดละ
ตุดและเดินเข้าบ้าน โอ้รีบปิดประตูเลยอ่ะ
เรียกยังไงให้เข้าได้ ไปเข้าไปอะไร
Welcome back Welcome little white little baby.
นี่ไอติมไหมลูก แต่ต้องเดินนะ ไปร้านที่มันแนบได้เลยไหม
เออยีราฟอยู่ข้างหน้า ฝนจะตก นี่หมีควายที่เราไปมาเนาะหมีควายหมีหมา นี่ไง
ดีๆนะ